กลับมาพบกันอีกในคลิปที่2นะคะวันนี้ครูแป้งอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยจ้าวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตซึ่งมีความสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบมากนะคะซึ่งรูปแบบแรกที่ครูแป้งจะพูดถึงนี่เลยในนี้ ภาวะการได้ไประโยชน์ร่วมกันคําว่าความสัมพันธ์คือต้องมีสิ่งมีชีวิตสองอย่างสองชนิดมาอยู่ด้วยกันนะถ้าเราคนเดียวฉันอยู่คนเดียวมีความสัมพันธ์ไหมไม่ค่ะเธอคนเดียวเฉยๆไม่ได้อะไรกับใครไม่ได้ไปเจอไปทําอะไรกับใครนั่นคือไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราอยู่กับสิ่งมีชีวิตสองชนิขึ้นไปเรากับเขาอะนั่นแหละ เกิดความสัมพันธ์แน่นอนนะคะภาวะแรกที่ครูแป้งจะพูดถึงวันนี้คือภาวะการได้รับประโยชน์ร่วมกันชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าได้รับประโยชน์ร่วมกันฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นฉะนั้นแสดงว่ามันต้องอยู่ด้วยกันแล้ววินวินทั้งสองฝ่ายอย่างเช่นในนี้ผีเสื้อกับดอกไม้ผีเสื้อกับดอกไม้ผีเสืออเส้อ,ดอ,ไ,อได้อะไรคะผีเสื้อได้น้ำหวานถูกต้องดอกไม้ได้อะไรเอ,อ่ย ดอกไม้ไม่ได้เลยรับดอกไม้อยู่เฉยๆไม่ใช่ลูกดอกไม้ฉลาดกว่าที่เราคิดเห็นเหลืองเองเห็นขาของผีเสื้อไหมมันก่ออะไรอยู่มันก่อเกสรดอกไม้ค่ะเพราะอะไรเพราะมันกําลังหาน้ําหวานให้กินอยู่ใช่ไหมแต่ดอกไม้ฉลาดกว่านั้นใช้ขาผีเสื้อแหละผสมเกสรให้เลยฉะนั้นผีเสื้อได้น้ําหวานดอกไม้ได้ผสมเกสรวินหมคะสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกันเลย บินวินทั้งคู่เอานกเอี้ยงกับควายนกเอี้ยงได้อะไรอะ่ะมันยืนเฉยเจริงๆนกเอี้ยงไม่ยืนเฉยเยนะลูกนกเอี้ยงมันกำลังกินอาหารกินอาหารพวกเห็บมาที่อยู่ในหลังควายใครที่ไม่เคยเห็นควายตัวเป็นป,น,ปน,นะอาจจะไม่เคยแบบไม่รู้ว่าในตัวควายมันจะมีหิบมีหมันเหมือนหมาเลยแต่อาจจะตัวบลื้มพิ่มมากกว่านะคะแล้วก็ควายได้อะไรละ่ะหนึ่ง ไม่ถูกมแมลงรบกวนแล้วถ้านกมันบินขึ้นไปเนี่ยใครอาจจะดูได้หเลอว่าอาจจะมีอะไรหรือมีศัตรูมาใกล้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะวินไหมวินทั้งสองฝ่ายได้ทั้งหนกเอียงและก็ได้ทั้งขวานี่คือความสัมพันธ์รูปแบบแรกนะต่อไปความสัมพันธ์ที่2ภาวะพึ่งพาค่ะภาวะพึ่งพาภาวะนี้แปลกแปลกเพราะอะไร พออยู่ด้วยกันแล้วถ้าแยกจากกันเมื่อไหร่ตายทันทีอยู่แล้วอยู่เลยห้ามหนีห้ามหายถ้าหายหรือตายจากก็คือตายทั้งคู่นะคะอยู่ร่วมกันแล้วแยกจากกันไม่ได้ยกตัวอย่างในรูปนี้ก็คือไลเข่นไลเข่นเนี่ยเป็นชื่อเรียกรวมระหว่างสาลายกับปลาเรียนเห็นสาลายไหม <laughs> อีสาลายกลัลลาอยู่ร่วมกันเป็นแบบนี้ สาลายสร้างอาหารค่ะสังโพสแสงได้ลาได้ไรลาได้ไรไลาก็ได้อาหารจากสาลายวินวินกันทั้งสองคู่แต่ถามว่าถ้าลายแยกตัวไปฉันก่อนเธอฉันไปแล้วไม่ได้ลาไปสาลายตายลาก็ตายเหมือนกันนะคะภาวันนี้เรียนจําให้ขึ้นใจเลยว่าพึ่งพาแยกจากกันไม่ได้ตายทันทีนะคะ ภาวะที่3คือภาวะอิงอาศัยภาวะอิงอาศัยกับภาวะพึ่งพาเป็นภาวะที่ลูกๆจะสับสนกันมากเด็กจะสับสนอะไรวะอันไหนตายวะอันไหนแยกจากกราจวะเมื่อกี้เราพูดถึงพึ่งพาใช่ไหมพึ่งพาพึ่งพาเขามาพึ่งพาเราถ้าเขาแยกจากเราตายแต่อิงอาศัยแค่มาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ข้างๆมาอยู่ด้วยอิงอาศัยคนนึงได้ประโยชน์ อีกคนหนึ่งไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ในถึงเฉยๆเขาแค่มาอิงมาอยู่ข้างๆฉันน่ะเขาได้ประโยชน์แต่ฉันไม่ได้และไม่เสียอย่างเช่นในรูปนี้คือฉลามเห็นฉลามผล่เริ่อมๆรึฉลามกับเหาฉลามอีเหาฉลามอยู่ไหนนี่ไงมีสิบตัวเลยเกาะติดฉลามฉลามมันกินอาหารใช่ไหมเวลามันเคี้ยวหงมามามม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  เกิดอะไรขึ้นสบัดอาหารกัดฟุดฟัดฟัดมีเศษอาหารล่องลอยออกมาล่ะค่ะเหล็กอีตัวเหาฉลามเล็กๆพวกนี้ก็ได้ประโยชน์เลยคือไปกินอาหารเศษเล็กๆที่มันหลุดมานะคะแล้วทําให้มันสามารถดํารงชีวิตอยู่ได้ถามว่าฉลามเนี่ยได้อะไรไหมไม่ได้แล้วมันเสียอะไรให้ปลาพวกนี้ไหมไม่เสียเพราะมันก็ดำรงชีวิตปกติแต่ตัวที่ได้ตังต็มคือเหาฉลามต่างหากที่มาอยู่กับฉลาม ได้กินของฟรีๆผู้นี้แบบหทางรัดมากนะคะต่อไปภาวะที่4ภาวะล่าเหยื่อภาวะนี้ง่ายผู้แปลงพูดตอนไหนเรียนก็แยกออกได้หมดอันไหนเป็นผู้ล่าอันไหนเป็นผู้ถูกล่าภาวะล่าเหยื่อเนี่ยแน่นอนจะมีผู้หนึ่งได้ประโยชน์อีกผู้หนึ่งเสียประโยชน์เพราะอะไรเพราะมันต้องมีการตายเกิดขึ้นเดดดดดแน่นอนก็มันมีผู้ล่า แล้วก็ผู้ถูกล่าผู้ถูกล่าเขาเรียกว่าเหยื่อใครแหละจะเป็นคนตายเหยื่อหรือผู้ล่าล่ะเรีนคิดสิแน่นอนนั่นก็คือเหยื่อจ้าเหยื่อคือผู้ที่จะไปสู่สวสวรรค์ผู้ล่าจะคือผู้ที่สามารถอยู่ต่อไปได้นะคะในภาพนี้เขายกตัวอย่างให้เรียนเห็นก็คือสิงโตกับหมาลาย,ส,าายสิงโตคือผู้ล่าม้าลายเป็นเหยื่อถูกต้องอ่ะ กบตอบ่อสิกบกับแมลงกบเป็นพูล่าเก่งมากมแมลงเป็นเหยือ่อเก่งมากลูกเห็นไหมภาวะนี้ง่ายครูแป้งบอกแล้วภาวะที่ห้าภาวะประสิตจ้าภาวะนี้ครูแป้งชอบเอาไปดา่าเอ่อพวกที่แบบขอโลกันบันเพื่อนอนะ่ะพวกนี้ปรสิตครูแป้งบอกเลยคนหนึ่งได้ประโยชน์ อีกคนหนึ่งเสียประโยชน์จ้ะมีคนหนึ่งได้คนหนึ่งเสียประโยชน์แต่เมื่อมันมาอยู่ร่วมกันแล้วก็ต้องทําใจเนาะภาวะนี้ก็ยกตัวอย่างอย่าง,างเช่นกาฝากกับต้นไม้เรียนเห็นต้นไม้ไหมต้นไม้ต้นใหญ่มากแต่มีพุ่มไม้เล็กๆเนี่ยเกาะอยู่ใบไม้นั่นแหละอีนี่แหละเขาเรียกว่ากาฝากกาฝากได้ประโยชน์นะต้นไม้ไม่ได้กาฝากมันจะแทงรากของมันเข้าไปในต้นไม้เลย แล้วก็ไปดูดเอาน้ำอาหารที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาดูดขึ้นมาจากใต้ดินที่เขาใช้แรงกว่าจะดูดขึ้นมาได้อีพวกนี้ไปแสงตัวอยู่แล้วก็แอบไปกินน้ำกินอาหารของเขานะคะใครได้ประโยชน์อ่ะกระป๋ได้ค่ะใครเสียประโยชน์คะต้นไม้เสียประโยชน์ก่งมากทีนี้ครูแป้งจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งคือ,อสุนัขกับเห็ดนักเรียนตอบครูสิว่าสุนัข กับเห็บใครได้ประโยชน์เห็บได้ประโยชน์จริงมากเห็บกินเลือดของสุนัขใครเสียประโยชน์สุนัขเสียประโยชน์เก่งมากค่ะภาวะนี้มีคนหนึ่งได้ประโยชน์อีกคนหนึ่งเสียประโยชน์เรียกว่าภาวะป a r a s i เดี๋ยวเราจะมาทวนอีกรอบหนึ่งนะภาวะที่หนึ่งคือภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน 2. ภาวะพึ่งพาอาศัยกันหรือภาวะพึ่งพา 3. ภาวะอิงอาศัย 4. คือล่าเหยื่อและสุดท้ายคือภาวะปรสิตนั่นเองนะคะเด็กๆทำความเข้าใจทั้ง5ภาวะนี้แล้วอย่าลืมตอบคำถามท้ายบทด้วยนะ เด็กๆขาหลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะครูแป้งก็มีแบบทดสอบไม่เยอะไม่ถึง5ข้อเลยมาให้ลองทำนะคะซึ่งแบบทดสอบนี้ครูแป้งจะอ่านคําถามให้แล้วอ่านช้อยให้แล้วครูแป้งจะให้เวลา5วินาทีเพราะว่ามันง่ายมากนะถ้าเรียนในบทเรียนมาแล้วเนี่ยตอบได้แน่นอน5วินาทีเท่านั้นแล้วครูแป้งเฉลยและอธิบายให้เลยฉะนั้นตั้งใจและทำให้เต็มที่นะคะลูก ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะสิ่งมีชีวิตในข้อใดมีความสัมพันธ์กันแบบภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันได้ประโยชน์ร่วมกันวินวินทั้งสองฝ่าย 1. แมวและหนู 2. พึ่งและดอกไม้ 3. กาฝากและต้นไม้ 4. กล้วยไม้และต้นไม้ติดตดตดติตด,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 ดได้ประโยชน์ร่วมกันนะลูกนะดูดี วินวินทั้งสองฝ่ายเลย5 4าสสองและหนึ่งโอเคเลยจ้าพึ่งและดอกไม้ทำไมต้องเป็นพึ่งและดอกไม้คือแป้งพูดไปแล้วเนาะพึ่งได้น้ำหวานดอกไม้ได้ผสมกิสอนภาวะนี้คืออยู่ร่วมกันแล้วได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเมวกับหนูหนูกินเมลหรือเนี่ยเมวกินหนูจ้ะหนูสิจ๊ะ หนูเป็นผู้ไม่ใช่กินแมวนะถูกแมวกินเป็นภาวะล่อยอกาฝสาบุต้นไม้ปรสิตกล้วยไม้กับต้นไม้อิงอาศัยนะคะภาวะต่อไปค่ะเสือกับกวางนักเรียนลองคิดสิว่าเสือกับกวางมีความสัมพันธแบบ์กันแบบใดติ๊กตอกติก๊กตอกติกต๊กตอกติก๊กตอกติ๊ก ตอกฉเฉลยนั่นก็คือภาวะล่าเหยื่อนั่นเองโดยเสือเป็นผู้ล่าและกวางเป็นเหยื่อค่ะต่อมาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปวกกับโปโตซัวนะคะโปโตซัวเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในลำไส้ของปวกเด็กๆลองคิดซิว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบใดติ๊กตอกติ๊กตอก ตอกฉเฉลยค่ะเป็นภาวะความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันเพราะอะไรภาวะนี้สำคัญที่สุดคือแยกออกจากกันไม่ได้จะต้องตายนั่นเองโปรโตซัวที่อยู่ในลำไส้ของปวกมีหนะ้าที่สำคัญคือการย่อยไม้ที่ปวกรัประทานเข้าไปนะคะซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกันวินวินเลยแต่เขาไม่สามารถแยกจากกันได้นะ สำหรับแบบทดสอบที่ครูแป้งให้ทำในวันนี้นะคะก็เป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียนเนาะหากอันไหนที่ไม่เข้าใจนักเรียนสามารถดูวิดีโอซ้ําได้นะคะถ้ายังไม่เข้าใจอีกคอมเมนต์ให้ครูแป้งด้านล่างได้เลยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสําหรับนี้ครูแป้งไปแล้วสวัสดีค่ะ